มาถึงคำถามที่ท่านผู้ชมฝากมาบ้างครับ คนไทยพุทธเขารับอิสลาม ทั้งสามีภรรยาเลยรับอิสลาม แล้วก็กลับไปที่บ้านเกิดตัวเอง กลับไปปุ๊บเนี่ยก็ไปนำเอารูปบูชารูปเจวิตเอาเข้ามาในบ้านเช่า มีคนก็ถามเข้ามาว่าอย่างนี้ถือว่าตกศาสนาไหมแล้วก็คนที่ให้เช่าบ้านเนี่ย มีความผิดหรือเปล่า
ถามใหม่สิ <laughs> เข้าใจ
คือรับอิสลามแล้ว วันหนึ่งก็เดินทางกลับไปที่บ้านเกิด ไปเช่าบ้านอยู่ แล้วก็เอารูปปั้นเข้าไปในบ้านนั้นด้วย ตกศาสนาไหมอย่างนี้แล้วคนให้เจ้าของบ้านที่ให้เช่าบ้านในบาปหรือเปล่า
อ๋อ พี่น้องครับ คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยพี่น้องก็คือคนที่ไม่ก้มลงกราบสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์
ครับ
คือกราบอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นภักดีในอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้น แล้วก็ไม่ก้มลงกราบสิ่งอื่นใดแม้แต่พ่อแม่เราก็กราบไม่ได้แต่เราก็ต้องปฏิบัติดีเชื่อฟังพ่อแม่ในสิ่งที่พ่อแม่สั่งแล้วก็อบรมในทางที่ดี
ครับ
ส่วนการเอารูปเจวิตเข้าบ้านเนี่ยพี่น้องครับถ้าเอาเข้าอย่างเดียว โดยไม่ได้เอาไปกราบมันก็ไม่มีปัญหาพี่น้องทั้งหลาย นะครับ ถือเข้าทีนี้ปัญหาถือว่าถือเข้าไปทำอะไร ก็อยากจะคุยกับคนที่เนี่ยถือเอารูปเจวิตนะเข้าไปในบ้านนะเพื่ออะไรพี่น้องทั้งหลาย
ครับ
มีเป้าประสงค์อะไรใช่ไหม ถ้าเราไม่กราบแล้วเราไม่ให้ เราก็ไม่น่าที่จะพาเข้าไปอยู่ ในห้องของเราไปอยู่ในบ้านของเรา การที่มีรูปเจวิตอยู่ในบ้านเนี่ยพี่น้องหลายนะครับวลาอิกะเนี่ยจะไม่เข้าบ้าน
ครับ
เนี่ยเรื่องใหญ่มันอยู่ตรงนี้ เราทราบดีว่าคนที่รับอิสลามแล้วเขาจะไม่ก้มลงกราบรูปเจวิตแน่นอนนะครับแต่ในเมื่อเขาเอาเข้าไปถามว่าเอาเข้าไปเพื่ออะไร นะครับถ้าเอาไปกราบก็คนคนนั้นก็ตกศาสนา จะมาพี่น้องเพราะฉะนั้นต้องถามให้เข้าใจก่อนว่าเขาถือเข้าไปนะเพื่ออะไร
ครับ ครับ
แต่หากว่าเขาไม่ได้กราบก็ไม่น่าที่จะถือเข้าไปใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าการถือเข้าเนี่ยผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะพี่น้องถ้าเราไม่ได้กราบนะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าข้อเสียก็คือว่ามลาอิกะห์ไม่เข้า มาเนี่ย
ครับ
มาอยู่ในห้องหรือเข้ามาในบ้านที่มีรูปเจวิตอยู่ ก็ให้ท่านพี่น้อง ลองถามดูอีกทีที่ว่า
ครับ
ตั้งใจจะถามมันเพื่ออะไรนะครับ เขากราบหรือเปล่าถ้าเขาไม่กราบก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามลาอิกะห์ไม่เข้าบ้านบ้านที่มีรูปเจวิตอยู่หรือมีสุนัขอยู่ เราถามว่าอะไรเจ้าของบ้านอะไรตะกี้นะ
เจ้าของบ้านมีความผิดหรือเปล่า เจ้าของบ้านเช่าเนี่ย
อ๋อเจ้าของบ้านเช่าไม่มีความผิดพี่น้องถ้าเราประกาศเอาไว้บอกว่าห้ามพาสุนัขเข้า พารูปเจวิตเข้าห้ามนำขวดเบียร์ขวดเหล้าเข้ามาก็ประกาศให้ชัดมันก็ไม่มีปัญหาถ้าใครทำผิดเราก็ ตำหนิเขาได้หรือมันก็ไล่
ครับ
เขาออกได้นะครับ
อืม
ไม่ถึงกระตกศาสนาแล้วครับพี่น้อง
ครับ
ถ้ายังไม่ได้กราบถ้ายังไม่ได้ ไปสุญูดต่อรูปเจวิตเหล่านั้นนะครับ
ครับ